สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็มาถึงบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับมาฮอดบ้านพักประมาณหกโมงเจ็ดโมงเศษๆนะคะทุกคนค่ะ ตัวเล็กวันนี้กลัวไม่มีคลิปลงพี่น้อง ก่อนจะพาไปทัวร์นะคะ ก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะพาไปว่ายังไม่ได้นอนนะคะ <laughs> ก็จะแบบว่าหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือหน้าสดนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตัวเล็ก จะพามาทัวร์บ้านพักนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราออกงานนะคะมาบอสเป็นบอสนะของเรานะคะ เพื่อนสั่งอะไรมาให้ ทีมงานเราบ้างนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องตัวเล็ก Channel ด้วยนะคะ คือ อ่าที่แรกก็ว่าจะนอนก่อนที่นอนคิดไปที่หน้าว่าโอ๊ยไปถ่ายคลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมื้อแรกจะมีคลิปลงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาแล้วหนึ่งวันเนาะ ตอนนี้เราก็เดินมาที่ บ้านแม่ต้อยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ นี่ ตอนนี้ทีมงานเราก็ยังมาบ้านไม่ครบนะคะ รถแดนเซอร์นะยังมาไม่ถึงเนาะ ฟรีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนค่ะนี่ เครื่องซักผ้าใหม่ค่ะทุกคน เครื่องซักผ้าใหม่ แบบ แบบดีนะเครื่องซักผ้าใหม่ ปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติอันนี้จะเป็นเครื่องเก่า บอสออกใหม่ให้สาม เออเนี่ยสามอันสามชิ้นบ่เครื่องซักผ้าสามชิ้นนะคะ นี่นะเพื่อนว่าติดตอนที่อ่าพวกพวกพวกทีมงานไปงานอะไรสิพี่น้องค่ะ จะมีแต่ตุ้ยหนุ่ยนะคะจะมีแต่ตุ้ยหนุ่ยเนาะค่ะพี่น้องอยู่บ้านพักเนาะค่ะ นี่นะคะ อันนี้บบอกแล้วค่ะว่าจากบ้านเลย อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าเก่า ที่อ่าแม่ต้อยใช้ผ้าอีกทีพี่น้อง บ้านนี้บอสเพิ่นแบ่งโซนนะคะแบ่งโซนทำความสะอาด แบ่งโซนบ้านให้นะคะ เป็นสามหลังนะคะ จะมีหลังฝั่งครัวแล้วตัวเล็กจะพาไปทั่วแล้วก็หลังฝั่งที่ตัวเล็กนอนจะพาไปทั่วนะคะ แล้วก็หลังฝั่งแม่ต้อยนะคะ นี่เพิ่นออกให้แบบเลิศแบบเลิศเลย แบบแบบบ่ต้องแยกปั่นครั้งเดียวจบอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ก็เป็นฝั่งโรงซ้อมนะคะ จะมีเอ่อน้องแมนนะคะ แล้วก็แม่ต้อยแล้วก็ ตุยนุย Channel ของเราแล้วก็น้องโจนะคะ อยู่บ้านฝั่งนี้ สิ่งที่บอสออกให้มาก็คือปิ๊งเป็นเครื่องซักผ้านะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ แล้วตัวเล็กก็จะพาไปทัวร์อีกสองหลังนะคะ เป็นหลังที่ตัวเล็กนอนแล้วก็หลังที่เอ่อ ฝั่งครัวนะคะ โอเคค่ะไปกันเลยจ้า นี่นะคะ ฝั่งนี้เป็นหลังที่ตัวเล็กนอนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เป็นห้องกะจิรกๆรกๆนิดนึงก็จะเบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวนี้ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย ไปพลังงานถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าใหม่เหมือนกันทุกคน นี่ปกติส่วนนี้จะไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ตัวเล็กก็ได้เอาถังขยะมาตั้งไว้ให้ ทีมงานนะคะ เดี๋ยวจะทำป้ายมาติดอยู่ว่าช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า นี่นะคะ เป็นเครื่องซักผ้าใหม่เนาะ บอสออกเครื่องซักผ้าให้จ้า หลังจากที่ทีมงานเราไปเอ่อทัวร์งานมายาวๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแอร์พี่พึ่งนะคะ พี่พี่พึ่งเพิ่งติดเนาะ นี่สยางไป อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ ตรงนั้นก็จะมีอีก อันนี้ก็จะเป็นเอาไปเอามาเครื่องซักผ้ามีสี่มุมค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งเอ่อ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อ แบบว่ามองนี้จะเป็นแบบว่าเครื่องซักผ้าที่เราทุกคนในบ้านนะคะแดนเซอร์นักร้องจะซักกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำสองห้องเนาะ แล้วก็เราจะซักกันตรงนี้ด่ะ คนหลายจะพี่น้องซักพร้อมกันหลายคนเลยสิก็ต้องต่อคิวนะคะเนาะ ก็มันจะเป็นสองถังเนาะ ถังซักแล้วก็ถังปั่นนะคะ อันนี้คือเครื่องซักผ้าตัวเก่า ที่เพิ่นซื้อมาให้ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนตัวนั้นตัวที่อยู่บ้านพักไม่ต่อยนะคะ ตอนนี้เป็นตัวแรก อันนี้เป็นตัวที่สองเพิ่นก็เปลี่ยนให้นะคะ ว่า มันเลยเส้นเดียวกันแต่อันนี้ก็เพิ่นก็ ซื้อเพิ่มเป็นความสะดวกนะคะพี่น้องคะว่าเราก็จะได้บ่ต้องต่อคิวหลายนะคะ ก็แยกบ้านกันเลยนะคะ แยกบ้านแบบนี้แยกบ้านที่เรียกว่าแยกบ้าน เพราะว่าก็เป็นโซนใครโซนมันเนาะเป็นโซนนะคะว่าแยกแยกหมู่แยกกลุ่มนะพี่น้องค่ะเราก็อยู่เป็นแบบครอบครัวเดียวกันคือเก่านะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราแค่แยกแยกโซนเครื่องซักผ้าเฉยๆนะคะบ่ได้ว่าแยกกลุ่มบ่ได้แยกหยังเดะพี่น้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ขออภัยในความเสียงเบานะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง นี่นะคะเป็น ถัง ถังซักผ้าของเรานะคะจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่จะคนละสีเฉยๆเนาะ ก็รุ่นเดียวกันนะคะทุกคนค่ะนี่สปอนเซอร์พวกเขาเด้นี่เป็นถังถังเดียวนะคะถังเดียว ซักทั้งซักแล้วก็ล้างถังเดียว แต่ห้องก็จะเป็นต้องแยก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแยกห้องไม่จำเป็นต้องแยกเนาะพี่น้องก็จังสิไปถากันว่าต้องเอาอันซักแล้วต้องเอามาปั่นปั่นแล้วต้องเอาไปอันอันนี้อีกจังซี้นะบอสเพิ่นเลยหาซื้อถังแบบว่า ซื้อถังแบบ ถังแบบ ซักเสร็จเรียบร้อยทีเดียวเลยนะคะทุกคนค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทิ้งขยะนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหมองทิ้งขยะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราไปทัวร์หลายๆมื้อนะคะ บอสก็ เพิ่นก็ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพิ่นก็ให้คนทั้งบ้านนะคะ เบิ่งให้เนาะว่า เออในความจำปงจำเป็นจั่งซี้นะ ตอนนี้ดอกไม้ที่เอ่อป้ารุนปลูกไว้นะคะ ก็บานสวยงามมากเลยนะทุกคนค่ะ อยู่หน้าบ้านนี่ เดี๋ยวจะไปสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านว่ามันสิสวยส่ำใด อยู่หลังออฟฟิศกำลังเป็นดอกงามพี่น้องค่ะ ดอกดาวเรืองสวยมากเลยนะคะ แต่ก็สิพาไปเบิ่งว่ามันงามอีหลีหรืองามอีหลินนะคะ โอเคค่ะ นี่ สวนดอกไม้นะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูกไว้แบบสวยเลยบ่ เพื่อได้ติดตามคลิปนะคะ แบบสวย นี่นะคะต้นดอกดาวเรืองอันนั้นจะเป็นดอกทานตะวันหรือเปล่า นี่เบิ่งเพิ่นปลูก ปลูกสิฮอดบ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าทางฝั่งทางพุ่นมันดอกดอก มันปลูกก่อนฝั่งทางนี้ อันนี้คือจะพามาทัวร์เฉยๆนะคะ เพราะว่าอยากมามีคลิปลง <laughs> สั้นๆง่ายๆเลยค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ส่วนดอกไม้เพิ่นพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องก็ได้พามาเบิ่งสวนดอกไม้นะคะ ของ อ่าน้องนาริตะนะคะ นี่เลยนี่อยู่หลังตัวเล็กนี่เลยนะคะ เอ่อป้ารุ่นเพิ่นปลูกไว้นะคะป้ารุ่นแล้วก็ทีมงานเนาะมาปลูกไว้เนาะเพิ่นก็รดน้ำทุกเช้าเย็นนะคะทุกคนค่ะไอ้เบิ่งทางเข้าออฟฟิศก็จะเป็นเอ่อ ทางเข้าออฟฟิศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของบอสของเรานะคะ จะเป็นดอกดาวเรือง ปึ้มนี่เลยเนี่ยค่ะ มีฮอดผักสวนครัวเลยพี่น้องมีฮอดมะเขือ มะเขือกำลังแบบว่าเบิ่งตะเปาะแบบ น่ารักน่ารักนะคะ กำลังแบบว่า นี่เลยนี่ เป็นตา เด็ดไปกินกับป่นค่ะพี่น้องเอ้ย นะคะ เดี๋ยวก็พามาดูนะคะ ตอนนี้ออกผลแล้วนะคะ ออกผลแล้ว ออกผลแล้วนี่ ออกผลแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นอ่าการปลูก แต่ว่าก็เป็นปลูกเป็นศิลป์นะพี่น้องเนาะเบิ่ง ก็สวยอยู่นะคะ ก็ได้อยู่ มีพริกด้วย พริกต้นเล็กๆ พริกต้นเล็กๆ นี่พริกต้นเล็กๆ <laughs> มีพริกด้วยทุกคน พริกต้นเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ เท่ากับสิไปพักผ่อนแล้วเพราะว่า ก็จะไปเอ่ ถ่ายคลิปต่อนะคะ เพิ่นกะบอสเพิ่นกะแยกโซนให้แล้วเนาะ เอ่อสรุปทางสรุปคือบอสเพิ่นซื้อเครื่องซักผ้าให้ บ้านละหลังนะคะ บ้านแม่ต้อยหลังหนึ่งนะคะ บ้านกลางหลังหนึ่งแล้วก็ที่ครัวหลังหนึ่งเนาะ เพื่อจะแบบว่า ความสะดวกนะคะ ของแต่ละคนเนาะแบบว่า เวลาซักผ้าเราบ่ต้องท่ากันบ่ต้องแบบว่า พาใครในถังมาเอาออกด้วยนะสินะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่า มันสิแล้วยามใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็ปลูกใหม่อีกแล้วทุกคน ฝั่งนี้ด้วย โอ้เริ่มเห็น นี่ฝั่งนี้ปกติยังไม่ปลูกนะนี่ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพิ่นปลูกใหม่ เพิ่นตัดต้นไม้ต้นนี้ออกเพิ่นก็ปลูก ปลูกดอกไม้เพิ่มนะคะ ตกสรุปเป็นสองฝั่งนะคะทุกคน อันนี้ฝั่งทางหมู่บ้านนะคะ อันนี้ ฝั่งทางออกนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เข้าใจปะเออเลิศอยู่เด้สวยอยู่นะปลูกดอกไม้ได้แบบเลิศมากเลยอะ กับพามาทัวร์นะคะ ว่าเอ่อบอสเพิ่นเอ่อ เฮ็ดหยังไปให้ลูกน้องแหน่แม่นสินะใส่ซับถูกบ่ หรือแบบว่าบอสเพิ่นเอ่อซื้ออะไรเพิ่มให้ให้เด็กๆนะคะเพื่อความสะดวกสบายให้เด็กน้อยเนาะ ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่ซับบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะบ่รู้ว่าจะเอิ้นแบบใดแหมเพิ่นก็สั่งมาให้นะคะ ก็บ้านใครบ้านมันช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างงี้นะคนคะแล้วก็ นั่นล่ะ มันจั่งบ่ได้ท่ากันพี่น้องคะปกติจะได้รอกันเนาะเครื่องซักผ้าก็ ก็ต้องขอบคุณบอสใจดีนะคะ บอสนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ที่ที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เข้าใจลูกถึงลูกน้องอีหลีอีหลอนะคะ ถึงแบบว่าสั่งมาให้ลูกน้องนะคะ ก็แบ่งโซนให้ให้ลูกน้องแล้วก็มีเวรพร้อมเด้พี่น้องอย่าว่าบ่มีเวรเด้มีหัวหน้าเวรแล้วก็มีเวรด้วยนะคะ คือแต่ละหลังน่ะ จะเป็นแบบว่า แต่ละหลังจะเป็นแบบว่าจะแบ่งหัวหน้าเวรแต่ละแต่ละ แต่ละอัน แต่ละมื้อช่วยกันรักษาความสะอาดจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ เพื่ออะไรเพื่อหนึ่งเราต้องมีมีวิ อ่ามีระเบียบวินัยสองเราต้องแบบว่า อ่าช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยสามเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละก็เป็นการอยู่ เอ่อร่วมกันที่ดีนะคะ เบิ่งอันนี้นอนห้องตัวเล็กอยู่นี่ ที่นอนในห้องตัวเล็กนะคะ แต่ว่าเอาออกมา เพราะว่ามันใหญ่เกิน ห้องมันแคบ แต่พี่นุชก็เต็มแล้วโอ้ ตอนนี้พี่นุชก็อยู่ที่เอ่อขอนแก่นนะคะ พาบอลไปรำนี่ปรนเพิ่นกำลังหดดอกไม้อยู่เลยบ่กล้าลงไปหรอก เห็นบ่ นี่ป้ารุนของเรานะคะ ผู้ดูแลสวนดอกไม้นะคะ ถ่ายคลิปไว้เรามีคลิปลงป้า นี่นะคะ เพิ่นกำลังหดดอกไม้อยู่พู้นเพิ่นเป็นผู้ดูแลนะคะกะพา ฝากช่องป้าลุนพาเพลินด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้คนป้าลุนด้วยนะคะป้าเพิ่นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการปลูกดอกไม้สวยๆนะคะ การดูแล ดูแลทั้งดอกไม้ทั้งออฟฟิศและกะปลูกต้นไม้อยู่อ่าหน้าหมู่บ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าลุนเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมาถ่ายคลิปกับป้าเพิ่นให้เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดนะคะ โอเคค่ะเล็กก็ <laughs> นี่นะคะกับผ้ามัดเบิงว่า บอสเพิ่นซื้ออะไรมานะคะว่าเพิ่นเอ่อหลังจากที่ ห้องบริบาลพักหลายมือก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็น นี่นะพี่น้องค่ะ เครื่องซักผ้านะคะ ต้องขอบคุณ บอสมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เอ่อเอาไว้พอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะผม